ปี 1999 หรือบางครั้งเรียกว่า Mr. Bear's Cellar เป็นเรื่องราวพาสต้าน่าขนลุกเกี่ยวกับรายการโทรทัศน์การแสดงซึ่งเป็นรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กและอ้างว่าได้ฉายทางสถานีสาธารณะเข้าถึงได้เฉพาะผู้ชมกลุ่มเล็กๆในพื้นที่ทางภูมิภาคเล็กๆเพียงเท่านั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลัง 10 ปีนั้นหลังจากการแสดงควรจะยุติการออกอากาศให้เรื่องราวของซีรีส์นี้ที่ถูกกล่าวหาว่าดำเนินรายการโดยตัวละครที่มีชื่อว่ามิสเตอร์แบร์โดยพื้นฐานเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดหมีซึ่งเป็นเรื่องล้อเลียนเรื่อง Bear in the Big Blue House และเป็นสิ่งที่คล้ายกับไดโนเสาร์โดยมีหมีแทนทีเร็กซ์สีม่วงมันถูกเปิดเผยเมื่อเรื่องราวดำเนินไปว่ามิสเตอร์แบร์ได้เชิญผู้ชมให้เขียนจดหมายถึงเขาซึ่งผู้บรรยายทำในการเล่าเรื่องแบบโชคดีในการหลบหนีเด็กชายได้รับการตอบกลับให้พบกับมิสเตอร์แบร์ตามที่อยู่ที่ได้ระบุแต่เมื่อเขาไปที่นั่นกับพ่อของเขาก็พบว่าตำรวจกำลังค้นหาสถานที่แห่งนี้อยู่มีการเปิดเผยว่าตอนท้ายของรายการนี้มันเกี่ยวข้องกับการเผาเด็กทั้งเป็นโดยผู้บรรยายของเราค้นพบสิ่งนี้หรือเป็นสิ่งเดียวกันที่อาจจะเกิดขึ้นกับเขาหากพวกเขาเข้าไปที่บ้านหลังนั้นตามลำพังเรื่องราวมันจบลงด้วยความน่าตื่นเต้นโดยผู้บรรยายเขาได้อธิบายว่าเขาพบที่อยู่อีเมลที่น่าจะเป็นของมิสเตอร์แบร์จากนั้นผู้ฟังจะไม่มีทางรู้เลยว่าเขาติดต่อกับมิสเตอร์แบร์หรือไม่และผลลัพธ์ในการสื่อสารเป็นอย่างไรประโยคนั้นทำให้ฉันย้อนไปช่วงที่ฉันเรียนอนุบาลตอนปลายซึ่งเราเคยอ่านวันที่บนกระดานดำอยู่ด้วยกันทุกวันอย่างไรก็ตามปี 1999 มันยังเป็นรอยแปดเปื้อนที่อยู่ในใจของฉันมันเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันจางหายไม่ว่าฉันจะพยายามลืมมันหรือลบมันออกไปปี 1999 เป็นปีที่ฉันสูญเสียฟันซี่แรกเป็นครั้งแรกที่ฉันนั้นได้นั่งเครื่องบินและน่าเสียดายที่การสูญเสียความบริสุทธิ์ในวัยเด็กของฉันก็เริ่มในปีนี้เช่นเดียวกันความทรงจำหนึ่งที่ฉันไม่อาจลบล้างออกจากความทรงจำของฉันได้ทุกอย่างมาเริ่มต้นจากทีวีเครื่องใหม่ในเวลานั้นการ์ตูนโปเกมอนมันได้รับความนิยมในโรงเรียนของฉันมากทุกครั้งที่ฉันกลับจากโรงเรียนฉันจะนั่งอยู่หน้าทีวีจนกว่าการ์ตูนโปเกมอนจะมาแต่ปัญหาเดียวก็คือพ่อของฉันชอบนั่งดูข่าวเวลาตอน 5:30 เสมอและตอนของโปเกมอนมันจะฉายติดต่อกันตลอดซึ่งหมายความว่าฉันต้องพลาดตอนหนึ่งทุกวันและมันเป็นสิ่งที่ฉันนั้นบ่นอยู่เรื่อยๆจนพ่อของฉันเริ่มจะเบื่อที่จะได้ยินเสียงที่ฉันบ่นนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อของฉันออกไปซื้อทีวีมาให้ฉัน พ่อของฉันวางทีวีที่เขาซื้อมาให้ไว้ในห้องของฉัน น่าเสียดายที่มันเป็นเพียงแค่ทีวีเล็กๆเก่าๆ นอกจากนี้ยังมีรายการเพียงแค่ 20 ช่องเท่านั้น นี่ไม่รวมช่องโปเกมอนที่ฉันนั้นกำลังเปิดอยู่นะ ผ่านไปไม่กี่เดือน ฉันก็ได้ค้นพบช่องใหม่ คือช่อง 21 และในวันหนึ่ง ในเดือนเมษายน ฉันกดช่อง 21 ลงในรีโมท โดยหวังว่าจะมีช่องรายการมากกว่านี้ และฉันก็ดีใจ พ่อของฉันก็แปลกใจเช่นเดียวกัน แต่ฉันก็นั่งดูไปสักพักหนึ่ง เพราะดูเหมือนว่ามันจะมีรายการสำหรับเด็กอีกด้วย และต่อมาฉันพบว่าช่องนี้ออกอากาศจากเมืองแคนดิดอน ซึ่งมันเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองของฉันมาก กับรายการที่ฉันเห็นในช่อง 21 ดูเป็นรายการถ่ายทำไม่ค่อยดีนัก และฉันเองก็ไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการแสดงเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อฉันโตขึ้น ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงช่องนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกสงสัยมากขึ้น ว่าทำไมรายการนี้มันถ่ายทำได้แย่แค่ไหน และฉันต้องถามตัวเองทุกครั้งว่า นี่ฉันกำลังดูบ้าอะไรอยู่ และต่อมาในปีเดียวกัน เรื่องราวของรายการตอนต่างๆ ที่ฉันพอจะจำได้จากช่อง 21 ที่ฉันเคยเปิดดู แต่การที่ฉันจำรายละเอียดดังกล่าวได้นั้น มันค่อนข้างทำให้ฉันกังวลใจ แต่ฉันเองก็คิดว่าเรื่องแบบนี้ มันก็น่าจะโดดเด่นในใจคุณพอสมควร ช่อง 21 มันมีรายการเพียงไม่กี่รายการ อาจเป็นเพราะว่าช่องมันได้ออกอากาศระหว่างเวลา 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มเพียงเท่านั้น เดือนเมษายน ปี 1999 Mr. Bear Cellar ตอนที่ 12 รายการนี้นำเสนอด้วยชายเพียงคนเดียว กับการแต่งตัวด้วยชุดมาสคอตรูปหมี ซึ่งในการดำเนินรายการแต่ละครั้ง จะมีเด็กๆคอยมาเยี่ยมเยียนในห้องใต้ดินของเขาอยู่เสมอ จะถ่ายทำด้วยกล้องวิดีโอเพียงแค่ตัวเดียว และจะเป็นการถ่ายทำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และก็เช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คอยที่จะถามคำถามฉันมากมายเกี่ยวกับรายการนี้ เอาเป็นว่าฉันจะเล่าให้ฟังเท่าที่ฉันนั้นจำได้ รายการได้เริ่มโดยมิสเตอร์แบร์กับวิดีโอนั่งเล่นหมากฮอสที่โต๊ะเพียงคนเดียว เขานั่งเล่นอยู่สักพักหนึ่ง จนมีเสียงเคาะประตูจากห้องใต้ดิน จากนั้นกล้องวิดีโอก็แหงนหน้าขึ้นไปที่บันได และก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มิสเตอร์แบร์เริ่มปีนบันไดขึ้นไปบนประตู และก็ได้พบกับเด็กน้อยสองคน คนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย อายุประมาณราวเดียวกับผม และอีกคนเป็นเด็กผู้หญิงที่อายุประมาณ 8 ขวบ หลังจากนั้นมิสเตอร์แบร์ก็ได้เต้นรำด้วยความยินดี แล้วก็เริ่มพูดคุยกับเด็กทั้งสอง แต่ฉันไม่ได้ยินว่าเขาทั้งสองคนนั้นคุยอะไรกัน หลังจากนั้นคุณแบร์จึงพาเด็กๆทั้งสองลงมาในห้องใต้ดินของเขา ซึ่งห้องใต้ดินมันค่อนข้างจะมืดพอสมควร มีก็เพียงแค่ตะเกียงน้ำมันเล็กๆ ที่คอยส่องแสงสว่างเพียงเท่านั้น แต่ฉันเองก็จำอะไรไม่ค่อยได้มากนะจำได้ว่าเขาเริ่มร้องเพลง แต่ฉันก็ไม่ได้ยิน ก็ไม่ค่อยได้ยินชัดสักเท่าไหร่ และตอนนี้มันก็จบลงด้วยการเล่นซ่อนหา โดยพวกเด็กๆ จะไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า และมิสเตอร์แบร์เป็นคนหาพร้อมกับนับไปด้วย เดือนพฤษภาคม ปี 1999 ชื่อตอนซุปและช้อน ฉันเองไม่คิดว่าทั้งหมดนั้นเป็นการแสดงหรอก สิ่งที่ฉันรู้ก็คือ ฉันได้หยุดดูช่อง 21 มาได้สักพักหนึ่ง ฉันจำเหตุการณ์ตอนนี้ไม่ได้มากนัก แต่มันแสดงให้เห็นว่ากระป๋องซุปกับช้อนที่ผูกไว้กับเชือก แกว่งไปแกว่งมาราวกับว่ามีคนคอยถือมันอยู่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันได้ถ่ายทำอยู่ในห้องใต้ดิน ซึ่งดูเหมือนกับสิ่งที่ใช้ในการถ่ายทำของ Mr. Bear Cellar ก็อย่างที่ฉันบอก ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้มาก แต่สิ่งเดียวที่ฉันจำได้ และจำได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือตอนจบ รายการมันได้ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง มันแสดงให้เห็นว่าเด็กประมาณ 7 คน โดยแต่ละคนจะนั่งมองมาที่กล้อง โดยจะมีสีหน้าสับสนจนแทบจะหวาดกลัว จากนั้นตากล้องก็ได้ถือกระป๋องซุปมาวางไว้ตรงหน้าของพวกเด็กๆ แล้วก็พูดด้วยคำว่าพร้อมแล้วหรือยัง แล้วรายการมันก็หยุดเพียงแค่นั้น เดือนกรกฎาคม ปี 1999 นี่ก็เข้าหน้าร้อนแล้วสินะ ฉันเองก็ไม่ได้ดูช่อง 21 มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ฉันไปนอนบ้านเพื่อน จึงตัดสินใจว่าจะลองเปิดดูอีกครั้ง ฉันกับเพื่อนต่างคิดว่ารายการดังกล่าวมันจะยังเปิดอยู่หรือไม่ และนั่นก็ทำให้เราทั้งคู่ต้องประหลาดใจ Mr. Bear Cellar ตอนที่ 23 เรื่องราวเริ่มต้นด้วยกล้องที่มันนอนตะแคงอยู่ โดยกล้องมันได้หันมาทางคุณแบร์ขณะที่เขากำลังเดินขึ้นบันได จากนั้นกล้องวิดีโอก็ดับไปประมาณ 1-2 วินาที ก่อนที่มันจะติดอีกครั้ง และหันหน้าไปทางมิสเตอร์แบร์ ตอนนี้ได้มีเด็กอีกคนหนึ่งกำลังพูดคุยอยู่กับเขา แต่เด็กคนนั้นดูเหมือนอายุประมาณ 11 ปี เด็กได้คุยกับมิสเตอร์แบร์อยู่ได้สักพักหนึ่ง แต่ฉันเองก็ไม่ได้ยินนะว่าเขาพูดคุยอะไรกัน จนกระทั่งเด็กเริ่มส่งเสียง เด็กคนนั้นได้บอกว่า ตอนนี้มันดึกมากแล้ว และน้องสาวของผมต้องกลับบ้าน แต่ครั้งนี้ฉันจำคำพูดของคุณแบร์ได้อย่างชัดเจนว่า ออกไปซะหนุ่มน้อย เธอไม่ได้ถูกรับเชิญ แต่ทว่าตอนนี้มันกลับแปลกประหลาด เด็กคนนั้นเริ่มปีนบันได ก่อนจะหันกลับมาบอกว่าจะแจ้งตำรวจ มิสเตอร์แบร์ได้เริ่มวิ่งเข้าไปหาเด็กคนนั้น ซึ่งเด็กคนนั้นก็เริ่มกรีดร้องพร้อมกับวิ่งไปด้วย จากนั้นกล้องวิดีโอก็ตัดจบไป และนั่นก็คือจุดสิ้นสุดของตอน จากนั้นช่องก็เปลี่ยนแบบเป็นคงที่หลังจากนั้นไม่นาน